มากางเต็นท์ที่ช่องเย็นครั้งแรก ฉันก็ได้เห็นได้เจอเลย คือก็ไม่คิดว่ามันจะโผล่มาจะๆแบบนี้ ถ้าอยากรู้ว่าฉันเจออะไร มาดูกันเลยกับทริปช่องเย็นฤดูร้อน EP 3 เห็นกันทุกคน
เอาล่ะเรามาต่อกันเลยค่ะทุกคน หลังจากที่ตอนเช้าฉันบ่นว่าร้อนร้อนร้อนอ่ะเรามาดูกันสิว่าช่วงกลางคืนนี้มันจะขนาดไหน อากาศจะเป็นยังไงมันจะเย็นไหมนะ EP นี้รู้แน่เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิกันเลย
ตอนนี้มันไม่ใช่ฤดูหนาวนะคะ เป็นช่วงหมดฤดูหนาวไปแล้ว เราจะมาดูกันว่าช่องเย็นตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่กันนะคะ อุณหภูมิเราก็อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 20 องศา
20 องศาสำหรับฉันคือเย็นมากนะ แล้วช่วงกลางคืนคือมีลมตลอดเลย คือแบบว่าเย็นไปจนถึงหนาวเลยด้วยซ้ำแล้วพวกกระเทยมาแบบไม่วางแผน พอตกดึกมาคือหงอยค่ะไม่มีอะไรทำ
เดี๋ยว วันนี้เราจะมานินทาอะไรกันคนหนึ่งเลย เราไม่มีเรื่องอะไรจะคุยเลย คือมาอย่างเงี้ย ตัดสัญญาณตัดทุกอย่างเราไปเลย หล่อนว่าเราควรไปนินทาอะไรใครดี
นินทากันเองไหม แต่ฉันนินทาหล่อนหล่อนนินทาฉัน
เออ อะไรนะ รับฟังแต่ไม่ตัดสิน ไปนอนเถอะ มันก็จะ 4-5 ทุ่มแล้ว แล้วก็ไปนอน พรุ่งนี้ต้องตื่นตั้งแต่ตี 2อีก
ตื่นทำเหี้ยอะไร
มาแต่งหน้า
โอ้กูไม่ตื่นกับมึง
ถ้าใครอยากมาแล้วไม่เหงาแบบฉันก็หากิจกรรมมาทำกันด้วยนะ เอาล่ะตอนนี้เป็นเวลาตี 5แล้วคือตื่นเช้ามาก เดี๋ยวเราไปทำการปลุกกระเทยกันดีกว่าค่ะ
นี่
โคตรเย็นอะ
นี่ ตื่นค่ะ ตี 5แล้วค่ะ จะได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตื่นค่ะ เราต้องเตรียมตัวค่ะ วิ่งว้าว พร้อมมาก
จริงๆ ฉันก็พูดแอปไปอย่างนั้นแหละค่ะ ไม่ได้ดูหรอกค่ะพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย เออชีดูหนาวเนาะชีดูหนาวเบอร์แรงสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้อุณหภูมิกี่องศา
15-17 องศาปะ ประมาณนะคะทุกคน แต่มันมีลมมันก็เลยรู้สึกว่าหนาวแล้วก็เย็นกว่าค่ะ
At first I was afraid, I was petrified, kept thinking I could.
โอ้มันมีลมนะทุกคนมันเลยหนาวอะ
ตามนั้นเลยนะคะทุกคนก็คือประมาณ 15 องศานั่นเอง คือเป็นช่องเย็นฤดูร้อนที่หนาวมากสำหรับฉัน และนี่ก็คือบรรยากาศช่วง6โมงเช้านะคะทุกคนคือแบบว่าอากาศเย็นและวิวดีมาก ต่อมาคือในขณะที่คนอื่นเขากำลังเก็บเต็นท์กันนะเนาะ อีนางกระเทยสองคนนี้ก็คือชีเวอร์คือถ่ายคอนเทนต์กันสุดถ้าไม่เชื่อพวกแกก็ดู
สองสาม เธอเด้อ
มาถ่ายหน้าเลยกู
Makes me feel alive.
มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะ คือฉันมาช่องเย็นฉันไม่คิดว่าฉันจะได้เจอ ฉันไม่ได้เจอกุ๊กกูหรืออะไรที่มันน่ากลัวนะ แต่ฉันเจอเจ้าตัวนี้ ตอนแรกฉันก็วีดวายมากว่าน้องคือตัวอะไร คือแบบว้าวน่ารักมาก น้องคือหมาไม้นั่นเองทุกคน แล้วการที่ฉันได้เจอเจ้าหมาไม้นะทำให้ฉันรู้สึกว่าเราใกล้ชิดธรรมชาติมาก คืออุดมสมบูรณ์สุดๆเลย ไหนมีใครไปช่องเย็นแล้วเคยเจอหมาไม้หรือเคยเจอตัวอะไรอีกบ้างหรือเปล่า ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะ และการนอนค้างคืนในช่องเย็นของเราก็จบลงแล้ว ต้องบอกเลยว่าอากาศเย็นสมชื่อมาก และใครที่มาช่องเย็นต้องห้ามพลาดจุดนี้ EP หน้าเราจะไปเป็นผู้พิชิตภูสวรรค์ มารอดูกันว่าฉันจะขึ้นถึงยอดภูสวรรค์ไหม แต่ตอนนี้ขอลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย